มีชื่อมนัสนันท์ สำลีนะ มีเป็นประธานเบอร์หนึ่ง ฝากน้องๆเลือกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรทิพย์แสงทูมีชื่อเล่นว่ากันครับ เป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขสอง ชื่อพรรคของผมคือพรรคอนาคตใหม่ ดังที่ได้กล่าวไปเมื่อวานนี้ พรรคของผมจะมีสี่นโยบายดังนี้ หนึ่ง แก้ปัญหาความสะอาดภายในโรงเรียน สอง แก้ไขปัญหาความสะอาดภายในห้องน้ำ สาม กล่องความคิดเห็น สี่ การจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ โดยวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองตามความต้องการ กาเบอร์ไหนชอบเบอร์นั้น เฮ้ยชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้น ไม่จำเป็นต้องเลือกตามผู้อื่น ขอแค่ทุกคนเลือกตามความต้องการตัวเอง ขอให้การเลือกตั้งในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น ถึงผมจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็ตาม ผมก็จะพยายามช่วยโรงเรียนให้สุดความสามารถ ฝากเลือกเบอร์สองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ